ภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่วัดเทพเมือง พี่สือจิ้น ผมไม่ได้ต้องการของขวัญวันเกิดอะไรหรอก เบ่าเบ่าบินไปเมืองหลวงเมื่อวานนี้ และวันนี้เธอกำลังถ่ายทำโฆษณา ดังนั้นเธออาจจะไม่สามารถกลับมาได้วันนี้ แม้ว่าเธอจะไม่ได้อยู่ที่นี่ แต่ฉันยังต้องฉลองวันเกิดให้กับนาย คนเยอะมากนะ เดี๋ยวก็หลงทางหรอก ชอบมันหรือเปล่า ชอบสิ ทำไมไม่ซื้อให้เบาๆบ้างนะ ถ้างั้นนายจ่ายเองเลย เดี๋ยวก่อน ฉันจะถ่ายรูปให้ฉินเบาๆดู นายขออะไรหรอ อวยพรให้อาชีพการงานของฉันประสบความสำเร็จและได้รับ100 ล้านหยวน แล้วพี่ซื้อจิ้นล่ะขออะไร ฉันขอให้พระเจ้าอวยพรนาย และให้ฉินเบาเบาแต่งงานโดยเร็วที่สุด พี่สือจิ้น พี่ใจดีกับฉินเบาเบามาก พี่คู่ควรที่จะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉินเบาเบามาก พูดแล้วก็คิดถึงเธอเลยแฮะ คนโง่ หือ พี่ซือจิ้น ฉันถึงเซี่ยงไฮ้แล้ว มารับฉันที่สนามบินหงเฉียวหน่อย เธอมาที่นี่จริงๆ ฉันมาหาพี่สะใภ้ของฉัน พี่ซือจิ้น ฉันไม่คุ้นเคยที่เซี่ยงไฮ้ ดังนั้นพี่จะทิ้งฉันไว้คนเดียวไม่ได้ ก็ได้ก็ได้ ฉันจะขับรถไปรับเธอ ใครเหรอ หลอดไฟดวงใหญ่ อ๊ะ ไม่สิ หลอดไฟดวงเล็กๆ ที่โตมาในสวนเดียวกันตั้งแต่ฉันยังเป็นเด็ก พี่ซือจิ้น คิดถึงฉันไหม รีบขึ้นรถ ตรงนี้มันจอดไม่ได้ ชินเจ๋อ นั่นชินเจ๋อไม่ใช่เหรอ ว้าว เจอแฟนคลับตัวน้อยด้วย ฉันชื่อจางหลิง ชินเจ๋อ ทำไมนายถึงอยู่กับพี่ซือจิ้นล่ะ ชินเจ๋อ ฉันชอบนายมากเลยนะ ฉันขอลายเซ็นนายหน่อยได้ไหม ถ้ายิ่งเซ็นให้เพื่อนร่วมชั้นหญิงของฉันด้วยจะดีมากเลย เพื่อนร่วมชั้นหญิงของฉันชอบนายมากเลยนะ ชินเจ๋อ ทำไมนายถึงเขียนเพลงดีๆได้มากมาย นายเสร็จเร็วจริงเหรอ เรื่องไร้สาระอะไรเนี่ย ฉันตื่นเต้นมากที่ได้พบไอดอลของฉัน ตอนนี้เราจะไปที่ไหนกัน วันนี้วันเกิดไอดอลของเธอ เราเลยมาเลือกของขวัญให้เขา ยินดีต้อนรับค่ะ แล้วกีตาร์ตัวนี้ล่ะ กีตาร์ตัวนี้ดีมาก เป็นของทำมือ และทำจากไม้คุณภาพดี ร้านเรามีกีตาร์แบบนี้แค่3ตัวเท่านั้น เท่าไหร่ครับ 23,000 ค่ะ ทุกวันนี้ ตราบใดที่มันเกี่ยวข้องกับงานฝีมือ มันก็จะราคาแพงทั้งนั้น ชอบไหม พี่สือจิ้น พี่ต้องการซื้อมันให้ผมเหรอ ของขวัญวันเกิด แต่ผมเล่นกีตาร์ไม่เป็น ถ้าพี่ซื้อเปียโนให้ผมสักตัวก็ไม่เลว ว้าว นายขอให้ฉันซื้อของแพงขนาดนั้น นายไม่สนสารเงินเดือนของพี่สาวเลยเหรอ ผู้ชายคนนี้ไม่ได้สนใจฉันเลยเหรอ ฉันยืนหัวโดดอยู่ตรงนี้นะ ฉันกำลังจีบเขาอยู่ ว้าว ไอดอล ฉันเคยดูวิดีโอเปียโนของนายแล้ว นายเล่นดีมากเลย ช่วยสอนฉันทีสิ วงเพื่อน วัดเทพเมืองสนุกจริงๆ ฉันเจอผ้าพันคอที่สวยงามสองผืน คนคนนี้น่ารำคาญจริงๆ ฮึ พี่ลี่ จองตั๋วเครื่องบินให้หนูหน่อย หนูอยากกลับไปเซี่ยงไฮ้เดี๋ยวนี้ ไอเดียของนายดีมากเลย ตราบใดที่ทำให้พี่มีความสุข ชินเจ๋อ ฉันกลับบ้านกับนายด้วยได้ไหม ฉันอยากเจอฉินเบาเบา ไม่ ฉินเบาเบาออกไปทำงาน ตอนนี้ไม่อยู่บ้าน ถ้ากินเสร็จแล้ว เธอควรไปจองโรงแรม ลืมไปเลย ฉันจะกลับคืนนี้ ขอโทษจริงๆที่รบกวนเดทของพวกนาย เรื่องไร้สาระ ชินเจ๋อ ความสัมพันธ์ระหว่างนายกับฉินเบาเบานั้น ดีจริงๆอย่างที่พูดกันบนอินเทอร์เน็ตหรือเปล่า ไม่ได้หมายความว่าพี่น้องยิ่งอายุมากขึ้น พวกเขาก็ยิ่งสนิทกันน้อยลงใช่ไหม พี่ชายของฉันรักฉันมากเมื่อเขายังเด็ก แต่ยิ่งเขาอายุมากขึ้น เขาก็ยิ่งเย็นชาใส่ฉัน พวกเขาไม่ใช่พี่น้องธรรมดา พวกเขามีความสัมพันธ์ที่ดี พี่สาวของฉันสวยที่สุด น้องชายของฉันอาเจ๋อก็ทรงพลังที่สุด ใช่ไม่ใช่ ฮ่า อีกแล้ว ฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำ ชินเจ๋อ พี่สาวของฉันสวยใช่ไหม น่าเสียดาย เธอมั่นกับพี่ชายของฉัน และก็เป็นอันตัดจบมังงะเรื่องนี้ในตอนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบมังงะเรื่องนี้ แล้วอยากจะให้ผมเนี่ยทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆ ผมก็ไม่ขออะไรมากครับ ผมก็ขอทุกๆท่าน คนละ1ไลค์1แชร์ Subscribe 1กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ในการทำมังงะเรื่องนี้จนถึงตอนล่าสุดหน่อยละกันนะครับ ถ้าไลค์เยอะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆเลยละกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ